โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็กลับมาพบกับ จี ที เอ part ที่ สามสิบสาม นะครับผม ก็จะทำต่อกันเลยกับภารกิจในคาสิโนนะฮะ หลังจากครั้งที่แล้วที่เอ่อผมได้ทำภารกิจในอะไรวะ เก็บไดนาไมต์ไปนะ ก็จะรับต่อเลยกับภารกิจสีเหลืองๆนะฮะ เออ จะมีภารกิจใหม่โผล่มาอีกเช่นกันนะ ก็คือภารกิจด้านนี้ครับนี่ครับ เป็นรูปเงินดอลลาร์นะ สีเขียวๆในแผนที่มันจะอยู่ด้านนี้ครับ แต่ว่าอันนี้เป็นภารกิจเสริมครับ เราไม่จำเป็นต้องทำนะ ถ้าทำเนี่ยเราจะเราก็จะสามารถเก็บตังค์ได้ตังค์มาเยอะขึ้นนะครับ อืม แต่ผมจะไม่ทำแล้วกัน อย่างที่บอกครับ เดี๋ยว quest พิเศษเดี๋ยวอาจจะหา part พิเศษมาทำให้ดูกันทีหลังแล้วกันนะ ตอนนี้ก็ต้องเอา quest หลักๆก่อน โอเคนะครับ อืม เข้าไปเลยกับภารกิจ you had your chip นะครับ อืม เราก็กด skip ไป แล้วก็รอสักครู่นะ เพราะว่าในบ่อนคาสิโน <laughs> มันทำให้ผม lag อย่างที่บอกไปนะครับ อืม โอเค อันนี้ก็จะเป็นภารกิจ เอ่อ ให้เราไปที่โรงงานนะ ใช่ใช่ มีคำว่า factory อยู่ นี่ครับ อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยว step เดิมครับผม บินไป เอารถสักคันหนึ่งกัน อันนี้ก็ได้นะ ภารกิจนี้ผม ผมอยากจะบอกว่ามันดูเหมือนง่าย แต่ว่าความจริงมันยากครับ คือในโรงงานอ่ะ มัน มันจะให้เราเข้าไปในโรงงานเพื่อที่จะระเบิดเครื่องอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าลูกน้องมันอ่ะ เป็น เอ่อ มันจะถืออาวุธหนักโคตรๆอ่ะ ก็คืออาวุธไอ้นี่ครับ ไม่ใช่ rocket launcher ครับ แต่เป็นอาวุธ เอ่อ ลูกซองชุด ลูกซองแบบ auto นะ ยิง ยิงแบบ auto อะ มันแรงมากครับ จนผม เมื่อก่อนเนี่ยผมเล่นแบบไม่ใช้สูตร แล้วลองเราทำภารกิจนี้ดูนะ แม่งไม่ผ่านสักทีนะ นี่ก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวจะมาดูว่าเราจะผ่านไหม <laughs> ก็ติดตามชมได้เลยครับ เพราะว่าภารกิจนี้มันเป็นในตำนานจริงๆนะ ดูเหมือนง่าย ดูเหมือนธรรมดา แต่จริงๆแม่งยากนะ เพราะว่า เพราะว่าลูกน้องแม่งถือลูกซองชุดด้วย มันจะมีอยู่คนนึงนะ ถือ ถือลูกซองออโต้อะครับ อืม เดี๋ยวผมจะลองทำอีกรอบหนึ่งนะ เพราะว่าผมเองก็ยังไม่เคยผ่านโดยแบบไม่ใช้สูตร แต่ถ้าใช้สูตรก็เสร็จกูอยู่แล้วนะ <laughs> โอเค จากนั้นก็ให้เราเข้าไปในโรงงานครับ นี่ครับ อืม จะมีลูกน้องโผล่มาเต็มเลยนะ ให้เราใจเย็นๆนะ ตรงนี้แม่งโหด เรามีบาซูก้าใช่ไหมครับ อย่ารีรอนะฮะเอ้ย ไอเชีย โห ระยะประชิด เดี๋ยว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 ใจพ่อมึงอะ ไอเชีย โอเค รถระเบิด ไอสัตว์ รถระเบิด อืม โอเคครับ ระเบิดไปนะฮะ อ่า เดี๋ยวนะ ใจเย็นๆนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้มันไม่ใช่ ตรงนี้มันเป็นแค่ลูกกระจอกครับ เดี๋ยวเดี๋ยว พอเราเข้าไปในโรงงานแล้วเนี่ย จะมีไอ้ลูกน้องแม่งตามหลังมานะ แล้วแม่งเอาลูกซองออโต้มาตบตลบหลังเรานะ เดี๋ยวนะ โอ้ยเชี่ย โดนยิงจากไหนวะ แม่งยิงมาจากไหนวะไอ้สัตว์ ข้างหน้าเหรอ เออมั้ง นี่ไงลูกซองชุด นี่ไง โอ้โห ไม่ออกมาแล้วเนี่ย ลูกซองออโต้ เชี่ย เดี๋ยวมันมีอีกครับ มีอีก ไม่ต้องห่วง โห เลือดเหลือครึ่งนึงเลยอะ ให้ตายเถอะจอร์จ เชี่ยไม่ยิงไม่โดนวะ อยู่ไหนวะ นั่นไง นี่ไอ้เหี้ย ถ้ามี เอ็ม สี่ นี่จะช่วยได้เยอะเหมือนกัน นะครับ ตรงนี้ก็จะมีอีกคนนึง ยิงไป เดี๋ยวจะ แก๊งมาเฟียแม่งโหด เมื่อกี้เนี่ยไอ้ไอ้เหี้ยเนี่ยถือลูกซองออโต้นะ โอ้โห เลือดเหลือครึ่งเลย เดี๋ยวเรา เราถ้าให้ทำการระเบิดไอ้เครื่องตรงนู้นนะครับ นั่นน่ะ ให้เราทำการยิง rocket launcher ไปนะครับ หรือก็คือ อาร์ พี จี มาอะไรเหี้ย อยู่ไหนวะ โอ้ย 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 นี่ โอเคครับ ลูกซองก็ได้มั้งเนี่ย อ่า ลูกซอง ลูกซองแบบธรรมดานะ ก็ยิงไอ้เครื่องนี้ระเบิดให้ได้เหมือนกัน ยิงให้ครบครับ ยิงต้องทำลายให้หมด ทำลายให้หมดนะ อืม เดี๋ยวนะ ลูกน้องมันคงไม่มีแค่นี้หรอก เดี๋ยวมันมาเรื่อยๆนะ หลังจากที่เราทำลายตู้ ตู้พวกนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวแม่งก็มาเรื่อยๆ <laughs> นะครับ เราต้อง เราก็ต้องรีบหนีออกไป โอเค จากนั้น ยังไงเชี่ย อยู่ๆก็โผล่มา อะไรมึงอะ มาอีกอะ เห็นไหมครับ มันจะเข้ามาเรื่อยๆนะ อาจจะยากสักนิดนึง เดี๋ยวจะมีลูกซองออโต้มาอีกมั้ง ถ้าจำไม่ผิด โอเค เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่จะเป็นครั้งแรกนะ ถ้าผมผ่านนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เล่นภารกิจนี้ผ่านโดยไม่ใช้สูตรนะ อืม ไม่มีเกาะด้วยนะ แนะนำให้เอาเกาะมาด้วยนะ ไปร้านปืนก่อนแล้วค่อย แล้วก็ซื้อเกาะมาทำภารกิจนี้นะ เพื่อความปลอดภัย แต่ผมลืมซื้อ ไม่เป็นไร เอาไว้ก่อน เชียร์ ลูกซอง เอ้ยไม่ใช่ rocket launcher มีมีก็ใช้ไปครับ เพราะว่าภารกิจนี้ ที่ผมเก็บมาก็เพื่อภารกิจนี้โดยเฉพาะนะ อืม อย่าประมาทนะครับ ดูเหมือนมันอาจจะหมดแล้ว เดี๋ยวแม่งออกมาอีกอะ มีอีกปะวะ ยิงไปก่อนเดี๋ยวสัตว์ บึ้ม โอ้ย ใครยิง ไอ้เชี่ย เอ้า ติดไฟ อ๋อ ไอ้เชี่ยรถดับเพลิงมาจากไหนวะ โอ้ย ยิงมาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ย ไอสัตว์หลอนละ ยิงมาจากไหนวะ เอา <laughs> เออ ช่างมาเถอะ ไม่มี ไม่มีอะไรแล้วนะ โอเค โอเค เอาหมดแล้วนี่หว่า โอ้ ผ่านแล้ว เยส นี่ครั้งแรกในชีวิต <laughs> ทำภารกิจนี้ผ่านนะครับ โอ้ สุดยอด แบบไม่ใช้สูตรนะ อือหือ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอเคครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมผ่านโดยแบบไม่ใช้สูตรนะฮะ อืม เอาละ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เรากลับไปที่บ่อนคาสิโนนะ จะมีตำรวจสองดาว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะปิดสูตรรถบินไปก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะหาว่าโกงนะ <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าโกง ไอ้เชี่ยปิดดิวะ ปิดยังวะ ยังไม่ปิดเลย โอเค ปิดแล้ว ตรงนี้ก็จะมีตำรวจสองดาวนะอ่า ทำการหลบหนีก่อน โอเค ถ้าเป็น quest ที่มีตำรวจผมอาจจะไม่ใช้รถบินนะครับ อาจจะโชว์ แบบนี้เลย ติดพื้นดินเลยนะครับ ถ้าบินไปเนี่ยยังไงก็รอดอยู่แล้ว เดี๋ยวจะหาว่าโกง <laughs> โอเค อืม โห นี่เป็นครั้งแรกเลยเนี่ย ทำภารกิจเมื่อกี้ผ่าน โอ้โห จำเป็นที่จะต้องมีล็อก rocket launcher นะครับ ไม่มีไม่ผ่านนะฮะ อืม โอเคครับ อือหือ ครั้งแรกในชีวิต ครั้งแรก <laughs> เฮ้ย แล้วกูจะภูมิใจอีกนานไหม โอเคครับ เฮ้ยสัตว์ตำรวจกาก สองดาวยังไม่ยังไม่คณามือเท่าไหร่นะฮะ อืม แต่ถ้าสามดาวขึ้นไปนี่ โอ้โห จะเป็นเรื่องใหญ่เอานะครับ โอเค มาถึงบ่อนคาสิโนแล้ว เข้าไปนะครับ อืม โอเคครับ แล้วเพื่อนเราก็จะออกมาบอกว่า เออ มึงทำงานได้ดีมาก แล้วไปพบกับภารกิจหน้านะ อ่า <laughs> ไม่รู้มันพูดอย่างนี้หรือเปล่า ผมเดามั่วนะ อืม โอเค แล้วมันก็จะจากไป อ่า mission pass นะครับ ได้มาหนึ่งหมื่นดอลลาร์ respect บวกนะ โอเค เดี๋ยวจะทำภารกิจกันต่อไปเลย ภารกิจบ่อนคาสิโนอีกเช่นกันนะครับ อ่า คราวนี้รับข้างหน้า ข้างหน้าบ่อนเลยนะครับ เนี่ยครับ ไม่ต้องเข้าไปข้างใน คราวนี้มารับข้างหน้าเลยนะ อืม ดอนเพโยตี้ คืออะไรไม่รู้นะ ข้ามไป อ๋อ ภารกิจนี้นะ ให้เราใช้รถที่มันมีสี่ สี่ที่นั่ง เดี๋ยวกดสูตรก่อนนะฮะ อืม ให้เราไปรับเพื่อนเราอีกสองคน ไปรับเพื่อนเราอีกสองคนนะครับ ที่อยู่ตรง เอ่อ นี่ครับ โอ้ ไกลมากนะฮะ ถ้าคุณขับรถไปนี่จะเสียเวลาโคตรๆเลยนะ อ่า ผมจะทำการบินไป เอารถที่มันนั่งได้สี่คนนะครับ อันนี้เป็นภารกิจที่ให้ ให้เอารถ ที่มันนั่งได้สี่คนไปนะครับ อืม ดูด้วยนะครับว่าเราเอารถอะไรไป เอารถที่มันมีที่นั่งสี่คน ไม่งั้นมันจะไม่พอแน่นอนครับ เราต้องไปรับเพื่อนอีกสองคนมานะ อืม โอเค ตรงนี้ผมก็ทำการบินไป บินไปก่อน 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 อ่า โอเค เกม จี ที เอ ภาค San Andreas นี่นะครับ มี mod เอ้ย เดี๋ยวนะ นั่นมันกองกำลังแห่งทหาร เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนดีอีกห้าดาว <laughs> ระวังระวังด้วยนะครับ ไอ้ภาค San Andreas มีเอ่อ mod ที่เป็น ยู เอฟ โอ ด้วยนะครับ มีให้ขับ ยู เอฟ โอ ด้วย มันจะอยู่ใน Area ห้าสิบเอ็ด นะครับ ที่เราผ่านมาตอนที่เราทำภารกิจอะไร เข้าไปบุกในกองกำลังทหารนะ อืม มันจะมี mod อยู่ ซึ่งข้างในนั้นน่ะ มันจะมี ถ้าเราลง mod ยู เอฟ โอ นะ ข้างใน Area ห้าสิบเอ็ด จะมี ยู เอฟ โอ ให้เราขับนะ อืม แต่ผมไม่ได้ลงไว้นะครับ เพราะว่าผมไม่ขี้เกียจลง มันก็ไม่มีอะไรสำคัญมากนะ อืม โอเค เชียโอ้ย ลืมไป รถ รถแม่งไฟจะไหม้ด้วยว่ะ เออ เออ ช่างเถอะ ยังไงก็ดูไปก่อนแล้วกันนะ โอเค เราก็เอารถมาส่ง จะเจอกับเพื่อนอีกสองคนนะครับ นี่ครับ อืม เขาบอกว่าให้ไปหารถที่มันนั่งได้สี่คนมา อ่า ผมก็เอาเตรียมตัวมาเรียบร้อยแล้วนะ อ่า ขึ้นมาเลยครับ มาขึ้นมาครับ โอเค นี่ก็คือเพื่อนเราชื่อพอล พอลกับแม็กเซอร์นะ อ่า ใช่ใช่ มีสองคน มีคนที่ชื่อแม็กเซอร์ แล้วก็อีกคนชื่อพอลนะ อ่า ให้เราไปที่ เอ่อ ฟาร์ม ฟาร์ม Snake Farm นะ ก็คือฟาร์มของงู <laughs> เอ้ย มันเป็นชื่อ มันชื่อฟาร์ม หรือว่าเป็นที่อยู่ของไอ้นี่วะ ของไอ้พวกงูวะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค เราก็มาถึงฟาร์มไปแล้ว แต่ว่าจะมีไอ้พวก ไอ้พวก เอ่อ อะไรวะ ชาวบ้านนะ มันจะออกมาโจมตีเรา นี่ครับ ให้เราทำการยิงมันไปนะ เดี๋ยวนะ เลือดผมใกล้หมดแล้ว ลืมไป ก็ทำการสังหารไว้ก่อน โอเค เดี๋ยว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  มันจะขึ้นรถนะ ให้เราทำการสังหารให้หมด ผมแนะนำให้ฆ่าให้หมด เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะตามมาในภายหลังนะครับ นี่ครับ ทำการสังหารให้หมด ไม่งั้นเดี๋ยวพอไปถึงคาสิโนแล้วเนี่ย มันจะลำบากนะฮะ เดี๋ยวแม่งจะตามมาเรื่อยๆนะฮะ โอเค รถเมื่อกี้ใกล้พังแล้ว เดี๋ยวผมเอารถคันใหม่แล้วกัน รถที่มันนั่งได้สี่คนนะ นี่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  โอเค รถสีแดงนี่เลย ไปกันเลย เอามา พอกับแม็กเซอร์ ขึ้นมาครับ ขึ้นมาครับ ขึ้นมา โอเคนะ ตรงนี้ผมจะบินไปแล้วกันนะ เดี๋ยวจะไม่เสีย เดี๋ยวมันจะเสียเวลา อ้าว ไอ้เชี่ยแหลกอีกอะ อะไรของมึงวะเนี่ย เอานะ ทน ทนไว้ <laughs> โอเค โอ้ มีตำรวจแค่ดาวเดียว ผมไม่สนใจครับ ผมจะบินไปนะ เพราะว่าไม่มีผลอะไรมากมายนะ อืม ถ้าสองดาวผมจะทำการปิดสูตรไปนะ แต่ถ้ามีดาวเดียวผมก็จะไม่ปิด ไม่งั้นมันจะยืดยาวมากนะ เพราะระยะทางจากที่ดูแล้ว โอ้โห ไม่ไหวนะ แต่ละ quest นี่แม่งไปไกลเหลือเกิน ก็ต้องบินไปแล้วกันนะครับ อืม โอเค หลังจากที่เราฆ่าไอ้ชาวบ้านเมื่อกี้ไปนะครับ ซึ่งถ้าเราฆ่าไม่หมดเนี่ย มันจะตามเราหลังเรามาเรื่อยๆเลยนะครับ ถึงแม้เราจะบินก็ตามนะ มันก็จะตามหลังเรามาเรื่อยๆ จนไปถึงบ่อนคาสิโน แล้วมันก็จะมามายิงเราที่ที่บ่อนเลยนะครับ ผมแนะนำให้คุณเก็บไปตั้งแต่เมื่อกี้เลยจะดีที่สุดนะครับ โอเค เราก็มาถึงคาสิโนกันแล้วนะครับ นี่ครับ เอาเพื่อนมาส่งบ่อนคาสิโน จากนั้นก็กด skip ไปนะ อันนี้ก็คือเอ่อหัวหน้าของไอ้สองคนนั้นนะ ชื่อว่า ชื่อว่าอะไรวะจำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้เจอเขาในอีก ไม่กี่ part นะครับ ไม่กี่ภารกิจอืมไม่ใช่ไม่กี่ part ไม่กี่ภารกิจนะฮะโอเค อันนี้เราก็ออกมาจาก คาสิโนแล้ว ก็ mission pass กันไปนะครับ อืม โอเค เดี๋ยว เราจะจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อืม มีโทรศัพท์หรือเปล่าวะ สักครู่นะฮะ อ่า มีจริงด้วย ให้เราทำการกดรับไปนะ จะมีภารกิจตัวใหม่ขึ้นมานะ เป็นภารกิจลูกรูปลูกเต๋านะ ที่อยู่ข้างหน้าเรานะ ก็คือในบ่อนนั้นนะที่เราเพิ่งเพิ่งวิ่งผ่านมา อันนี้จะเป็นบ่อนอีกบ่อนหนึ่งนะ ของเพื่อนเราอีกคนนึงนี่ครับ เมื่อกี้นี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปรับกันทีหลัง เดี๋ยวเจอกัน part หน้าแล้วกัน เดี๋ยว save ก่อนนะฮะ โอเค ผมจะซื้อบ้านแถวนี้อยู่เลยแล้วกัน อืม นี่ครับ อันนี้นะฮะ เป็นบ้านอีกหลังหนึ่ง ด้วยราคาเท่าไหร่วะ โอ้หกพันเอง ถูกนะครับ โอ้ยเฮียแม่งใหญ่เบ้อเลย <laughs> บ้านเฮียอะไรวะเนี่ย ยังกับแมนชั่นเนี่ย บางคนอาจจะคิดอย่างนั้นนะ แต่พอเราเข้าไปปุ๊บ นะฮะ เดี๋ยวเราจะดูกัน แม่งมีแค่นี้เองนะ <laughs> ก็มีเออเตียงนอนกากๆนะ ห้องกากๆ แล้วก็ห้องเปลี่ยนเสื้อกากๆนะ แล้วก็ห้องน้ำ ที่ตัวตัวตัวซีเจเข้าไปไม่ได้ <laughs> แล้วก็อะไรครับเนี่ย อ่าดอกไม้นะครับ อืม แล้วก็ตู้เปลี่ยน เอ้ย แล้วมีมีตู้เสื้อผ้าในห้องน้ำด้วย แม่งเทพเกินไปละ แล้วก็ชักโครกนะ ที่เล็กกว่าตูดกูอีกนะ <laughs> โอเค ไม่ต้องพูดมากแล้วครับ แล้วก็ทำการ save ไปก่อน อะไรวะ กินกูนะฮะ โอเค เดี๋ยวเจอกัน part ที่สามสิบสี่นะครับผม ขอขอบคุณที่รับชม part ที่สามสิบสามนี้นะครับ ก็สวัสดีครับ